สวัสดีครับ OHM TOYs Channel นะครับ วันนี้มี Hulk Gladiator มาให้ดูนะงาน Hot Toys นะครับ ก็ได้มามือหนึ่งนะฮะ เนียนกิ๊บเลยนะครับ กล่องก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ แต่มีรอยนิดนึง <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ ครับข้างในนะครับก็ต้องยืนถ่ายเลยนะฮะ เป็นรูปHulk Gladiator นะครับ โคตรโหดอะท่าทางนี่คือผมอะฮักนี่ผมเก็บทีหลังนะเพราะราคามันสูงนะฮะสูงมากนะครับ ตัวนี้นะฮะลืมบอกไปนะ ได้มาอยู่ที่ 18,500 บาทนะครับ ก็ได้โค้ดส่วนลดเหลือ 17,000นะฮะพอดีสั่งไม่ทัน <laughs> สั่งไม่ทันก็ขายไปก่อนในตัวมือสองนะ 14,000นะฮะพลาดเสียดายนะครับ ก็เลยได้ตัวแรงมาเลยตัวนี้เหลือ 17,000นะครับผมนะฮะตัวนี้ 17,000 บาท มือหนึ่งตัวมือสองไม่ได้อ่ะเดี๋ยวมาดูข้างในกันครับ เปิดกล่องออกมาแล้วหุ่นใหญ่มากสูงมากครับโอ้โห อย่างที่ว่านะน่าเก็บน่าสะสมจริงๆฮะตัวนี้ก็ได้มามือหนึ่งนะครับ อย่างที่บอกไปนะฮะก็ขอวัดส่วนสูงก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าโอ้โหสูงใหญ่จริงๆ เต็มกล่องอะส่วนสูงนะครับอยู่ประมาณ48เซนนะฮะกลางแขนกลางขานี่ผมให้อยู่ที่รวมอุปกรณ์นะ45เซนนะครับโอ้โหไม่ธรรมดา ใหญ่ของจริงเลยนะฮะสะใจเลยนะครับ ก็มีอะไรมาให้บ้างนะฮะคู่มือนะครับ คู่มือนี่กิ๊บเลยฮะเนี่ยตัวนี้นะครับ ไม่มีการแกะใดๆทั้งสิ้น <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาดูตัวหุ่นกันครับ ก็เปิดช้าๆ เปิดดูแบบเป็นภาพแห่งความทรงจำนะฮะ นานๆทีจะได้หุ่นราคาแพง <laughs> นะฮะ โอ้โห มีอะไรบ้างนะครับ หน้ากากนะ แล้วก็หน้ากากฝั่งด้านบังนะ หน้าเนาะ หน้ายิ้มสยะยิ้มนะฮะกับอ้าปากนะครับ ตัวหุ่นยังโอ้โหแน่นๆนะ แน่นมากนะ ขวาน โอ้ผมนึกว่าจะหนักเบาๆนะ ขวาน ไม่หนักนะ แล้วก็ค้อนนะครับ มือให้มานะฮะสองคู่ใช่ไหม ไม่แน่ใจ นะครับสองคู่แหละมือกำไอ้พวกอุปกรณ์นะกับมือแบ นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูตัวหุ่นกันครับ ครับเอาออกมายืนแล้วนะโอ้โหใหญ่เต็มฉากเลยนะครับต้องยืนแบบ ขยับไปด้านหลังสุดฉากอะฮะ ใหญ่จริงครับผม ก็จากที่วัดส่วนสูงมันไปอาจจะไม่แน่นอนเนาะวัดใหม่ <laughs> นะ47 เซนครึ่งนะครับไม่ใช่48นะ กางแขนกางขาผมให้45นะครับเพราะว่าอาวุธมันใหญ่จริง นะฮะอาวุธใหญ่ใหญ่จัดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูของแถมกันมีอะไรบ้างหมวกตัวนี้ผมก็ไม่เข้าใจเนาะเขาดึงเขาเอาให้มาประกอบเนาะผมใส่ไปปุ๊บมันก็หลวมนะก็เลยติดกาวนิดนึง นะครับขายต่ออาจจะมีราคา <laughs> ราคาตก นะครับตัวนี้ก็เป็นเหมือนขนไม้กวาดนะ สวยงามนะครับข้างในเป็นแม่เหล็ก นะครับไว้ดูดนะดูดเข้าหัว ไม่ให้มันหล่นเนาะ โอเคอ่ะหมวกสวยดี รายละเอียดของหมวกก็โอเคนะครับ อะไรอีก ขวานเลยแล้วกันอยู่ในใกล้มือวัดเลยจัดเลย นะฮะสุใหญ่เท่าไหร่นะครับ20เอาที่ปลายเลยนะ23 เซนนะครับ ใหญ่อยู่ ตรงนี้12 เซนโอ้โหครึ่งฟุต ไม่หนักนะไม่หนักเบา นะครับขวาน จบไปแล้วต่อไปค้อนอุ้ยมีหนัก ตัวนี้หนักหนัก หัวตัวนี้หนักนะฮะ หรือเขาจงใจให้มันหนักก็เลยไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันมั้ง23 เซนนะฮะ ตรงนี้ก็12 เซนเท่ากัน ถึงว่าวางกล่องแล้วมันแบบพอดีเลยเป๊ะเลยนะ โอ้แล้ว ทอจะถือได้ไหมเนาะ <laughs> นะครับถ้าซื้อทอภาคเดียวกันมาเนาะจะถือได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับอ่ะอันต่อไปนะครับมีอะไรมือนะครับมือตัวนี้นะครับเป็นมือแบบปรับได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะผมยังไม่ได้เคยเล่นในส่วนของ ตัวฮักสักทีนะครับ นี่อ่ะใส่วางสลับกัน ปรับได้ นะ อาจจะเป็นเส้นลวดไหมในนี้ นิ้วโป้ไม่ได้ นะ มือปล่อยสบายนะครับ มือก็หนักนะ รายละเอียดโอเคเลยนะครับ เบ้าก็ใหญ่ด้วยนะฮะ อะไรอีกก็จะมีมือนะฮะ มือที่เป็นมือกำขวานกำค้อน นี่ นะครับมีเป็นพลาสติกสีนะ เนียบเลยนะ กินใหม่เลยกินใหม่จัง แบบ มาเลยฮะ อะไรอีก หัวนะ หัวผมลองถอดออกดู นะใส่คืนยังไม่ได้ <laughs> นะหัวอย่างนี้โอเค หัวแววตานี่สมจริงมากดุน่ากลัวดี นะฮะ สวยเนาะ สีฮักแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันเลยเนาะผมว่าทำไมไม่ทำให้เหมือนกันเนาะ อันนี้เหมือนเป็นฮักตากแดดอะออกดำๆหน่อยเขียวดำๆหน่อยนะฮะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนได้เนาะเพราะใส่หมวกนะครับ เป็นขุนช้างไปเลยนะ เดี๋ยวต้องจับหน่อย นี่ นะครับ อาจจะต้องเดี๋ยวนะ นี่ขุนช้างเห็นไหม ตอนดูในรีวิวคนอื่นนี่ตกใจเลยเอ๊ะเหมือนขุนช้างเลย ใส่หมวก นี่ฮะ มันต้องขยับอ๋อโอเค นะ ครับเดี๋ยวมาดูตัวหุ่นครับว่าจะเป็นอย่างไร จัดท่าจัดทางลองใส่หมวกดูนะครับก็ เริ่มจาก เอาตัวนี้ออกก่อนนะถึงจะใส่ได้สนิท นี่ตอนแรกผมใส่แบบ อย่างนี้เลยไม่สนิทนะมันสูงขึ้นนะต้องเอาออก นี่แม่เหล็กจะดูดอย่างนี้นะฮะ อีกหัวหนึ่งนะครับ ลองเปลี่ยนหัวดูนะเอาถอดง่ายนะ หรือว่าจะถอดยากนะ หัวคุณช้างมาใส่ ก็จะใส่ยากเหมือนกันนะไม่เป็นไร ใส่หลวมๆไปก่อนตรงนี้นะฮะผมไม่อยากปรับตานะเดี๋ยวตามันจะเหล่เนี่ย ที่ปรับตาเนี่ย ผมปรับแล้วเดี๋ยวผมปรับคืนไม่ได้ตาเหล่ งานมาอีก ไม่ชอบปรับ <laughs> ชอบแบบเอาให้มันมองข้างหน้านะครับ เดี๋ยวใส่หัวเข้าไปกัน ใส่หัวเข้าไปนะครับนี่เอาแบบอ้าปากชอบอ้าปาก เดี๋ยวมาใส่อาวุธกันครับ ยกไปด้วยรีวิวไปด้วยก็ยากหน่อยนะฮะ ก็เลย ยกกล้องดีกว่าง่ายกว่า หน้านะ ผิวโอ้โห ขนาดออกมานานแล้วนะ ยังแบบเนียบๆเลยนะฮะ เกาะนะฮะ กระโปรงเป็นดีไม่เอามันเป็นหนังมาเนาะถ้าเป็นหนังมานี่งานเข้าเลยนะ ตำผิวดีนะ เท้ารองเท้า แข็งแรงนะ อ่ะมาปรับขยับดู ขึ้นลงได้นะครับแขนก็ยกได้ตรงนี้ก็ ต้องปรับไอ้นี่หน่อย อ่ะเดี๋ยวต้องยกปรับแล้วครับ ครับแขนเนาะ ก็ยกได้ ไม่แน่นนะเท่าไหร่ นะ พับได้ไหม พับได้อยู่แล้ว ก็เหมือนอะไรนะ ตัว อะไรนะธานอสเนาะ หมุนได้อยู่แล้วเพราะมันเปลี่ยนได้นะครับ ฝั่งนี้ล่ะ ติดเกาะรู้สึกเป็นแม่เหล็กนะ ติดตรงเนี้ย หน้าอก ก้มเงยได้ไหมหูแน่นมาก ขา นี่ขาตรงนี้ จอยลื่นๆตัวนี้ปรับได้นะครับ ทางขาได้ไหม ได้เป็นกางเกงหนังแบบ มีรอยปิๆได้นะครับ โอเคครับสวยดี รายละเอียดด้านหลัง โหสวยเลยนะ ยืนตั้งยาวๆได้สบายๆเลย โอเคครับเดี๋ยวมาจัดท่าจัดทางครับ ครับก็ จัดท่าจัดทางแล้วได้ประมาณนี้นะครับเพราะว่าใส่หมวกกับถือขวานกับค้อนก็ หนักอึ้งแล้ว <laughs> หนักมากนะหนักแขนมากเลยนะฮะ ก็เป็นอะไรที่ แนะนำให้เก็บสะสมครับเดี๋ยวลองเทียบกับงานจีนดูก่อนเลยอันดับแรกว่าเป็นยังไงครับ ครับก็ยืนเทียบกับงานจีนแล้วนะครับก็ คนละเรื่องอ่ะ <laughs> สีผิวด้วยเนื้อพลาสติกด้วยนะฮะ เดี๋ยวลองเอา ธานอสมายืนเปรียบเทียบดูครับว่าเป็นยังไงครับครับก็เอามายืนเคียงข้างกันแล้วนะครับขนาดนี่คนละเรื่องเลยนะ ตัวใหญ่กว่าเลยนะฮะแล้วตัวฮักเนี่ย นะครับ ซื้อแล้วนะ เทียบเท่าตัวนี้2ตัว <laughs> ก็ลองดูนะครับว่าจะเอาตัวไหนครับ โอเคครับครับก็ลองดูครับว่าถ้าจะเก็บตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยไม่ได้แน่นอน <laughs> ตัวนี้อยู่ 9,000 กว่าบาทนะฮะ ทั้งภาค damage กับภาคธรรมดานะ ก็ลองดูฮะตัวนี้ตัวเดียวได้ตัวนี้2ตัวฮะ ครับก็ น่าเก็บน่าสะสมเหมือนกันนะครับ ลองดูครับครับ คลิปนี้หวังเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า